คาถาบูชาพระแม่ธรณีนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตาาัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตาาัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาขอนอบน้อมแด,ด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลกังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีณนะมาพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลกังกะวิทู โอมอคีคงคาวาโยอาโปรธรณีณมาพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปรธรณีณมาพาทา ะโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปธรณีณมะพาทะณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีนะมะพาทานะโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทู โอมอคีคงคาวาโยอาโปธร,รณีณมาพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปธร,รณีณมาพาทา ณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอาคีคงคาวาโยอาโปธรณีนะมะพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอาคีคงคาวาโยอาปโปธรณีณมะพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทู โอมอคีคงคาวาโยอาโปรธรณีนณมะพาทานณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปรธรณีนณมะพาทา ณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปธรณีณมะพาทะณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีณนะมะพาทนะโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทู โอมอคีคงคาวาโยอาโปธรณีณมาพาทาณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปธรณีณมาพาทา ณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาโปธรณีนณมะพาทะณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลกังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีนะมะพาธานะโมพุทธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลกังกะวิทู โอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีณมาพาทาณโมพุทธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือ,อยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอคีคงคาวาโยอาปโปธรณีณมะพาทา ณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าขาสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอาคีคงคาวาโยอาโปธรณีณมะพาทะณโมพุทธ,ธายะแม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วเจ้าค่ะสังขาตังโลก,กังกะวิทูโอมอาคีคงคาวาโยอาโปธรณีนะมะพาทา